ASMR TOYOTA FORTUNER 2.8 Legender 4WD
ราคาเพียง 1,289,000 บาท ผ่อนเพียง 21,000 บาทต่อเดือน เลขไมล์น้อยมากๆค่ะ เพียง 29,000 โลเท่านั้น
ซื้อคันนี้ออกรถ0 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.09 เติมน้ำมันเต็มถัง แถมกล้องหน้ารถให้ด้วยค่ะ
รับประกัน 2 ปี 20,000 โล โดยฟิกแมนซ่อมศูนย์ทั่วประเทศ มีบริการฉุกเฉินอีก 24 ชั่วโมง เซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ ส่งฟรีให้ถึงบ้านค่ะ
ใครที่สนใจรถคันนี้เข้ามาดูได้ที่ Autovilla สาขาร่มเกล้าค่ะ
หรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นี้ได้เลยนะคะ